สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะบำรุงตะไคร้หน่อย ด้วยเนี่ย ต้นกล้วย สับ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 ไนโตรเจนเขาสูงนะ ต้นกล้วย สามารถเอามาทำปุ๋ยเป็นอย่างดีเลย ต้นไม้งามงาม อันนี้เรามั่นใจว่าติดละ ตะไคร้ที่เราแช่น้ำจนรากงอก แล้วก็เอาไปจิ้ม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  แต่นี่พี่ใบบัวพี่แว่นแก้วนี่เขา มาครองพื้นที่แล้ว เราจะดึงออกให้หมด เรามีเยอะมาก พี่แว่นแก้วนี่เขาถ้าเกิดติดดอกออกผลปลิวไปตรงไหน หล่นลงดินเขาก็ไปทั่วแหละ เอาออกก่อน ประโยชน์ก็ไม่ต่างจากใบบัวบกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาออก คนรักการปลูกมันหยุดไม่ได้หรอก ถึงแม้เราจะแบบเออไม่ไม่ไม่ลงคลิปแล้ว แต่เราก็ไม่เคยหยุดปลูกนะ อย่างที่ เราพูดอยู่เสมอ เสพติดการปลูกไปเรียบร้อยแล้ว นี่หลายคนก็เอาไปปั่นบำรุง แก้ช้ำในได้ ความเขียวๆของเขาสีเขียวๆเนี่ยมันก็จะมีพวกคลอโรฟิลล์เนาะ เนี่ย ดึงออกมา โอ้โห ดูสิเนี่ย เยอะไหม เยอะ เขาไปเร็วมากนะ ใครไม่อยากให้เขาลามก็ต้องจำกัดพื้นที่ แต่อีกแหละ ถ้าเขามีติดดอกเมื่อไหร่ก็ ขยายเร็วมาก ชอบกินอะไรก็ปลูกกันนั่นแหละ ปลูกแล้วก็ต้องดูแลนะ ยิ่งอยู่ในกระถางก็ต้องดูแลอย่างดี ไม่งั้นอ่ะ อดกิน บ้านเรานี่หอยทากเยอะ คือเพาะนู่นเพาะนี่เอาไว้ตั้งหลายอย่าง โดนกินหมด กำจัดก็ยาก เพราะว่าเขามีไข่ด้วยไง ไข่ก็รอมันเจริญเติบโตนั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก มันเป็นสัจธรรมของชีวิต เขาต้องมีการสืบพันธุ์ มีการขยายพันธุ์ จริงๆหอยทากเขาช่วยย่อย เขาเป็นตัวช่วยย่อยเศษใบมงใบไม้ ด้วยนะ ขี้เขาก็เป็นปุ๋ยนะ จะบอกให้ เพียงแต่ถ้าเขามีเยอะ มันจะทำให้ พืชผักต่างๆของเราที่ปลูกเขาเขากินทุกอย่างที่เขาเดินผ่าน คือเขาไม่ได้เลือกกินนะพี่หอยทากอ่ะ อืม เอาละนี่ใส่เลย แบบนี้ ดูแลหน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอให้เรา บำรุงด้วย ธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำรุงธรรม ดูแลธรรมชาติ นะจ๊ะ ถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วจะรู้ว่า ทำไมป่าไม้ต่างๆไม่เห็นมีใครต้องไปรดน้ำเลย นะหญ้าต้นยงต้นหญ้าทำไมมันขึ้นมาได้อะ ไม่เห็นมีใครต้องไปดูแลรดน้ำ โดยธรรมชาติเขาอยู่ได้ไง เขาใช้ความชื้น แค่ น้ำค้าง หยดเดียว เมล็ดพันธุ์พืชก็สามารถเจริญเติบโตได้ นะ ในป่าก็จะมีความชื้นใช่ไหม ดินก็จะรักษาความชื้น อืม เป็น ดูงามดีนะ <laughs> อันนี้จะปักไว้ตอนนั้น ลงอีกช่องนึง งอกแล้วที่ตัดมาทิ่ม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  เห็นปะ เคลไงเคล ไดโนเคลอ่ะตัด ตัดก้านเขาว่าเนี่ยแล้วมาทิ่ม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 ตัดตัดไว้ได้เขางอกงอกแล้ว เออ จะร้องเพลงอะไร สุดสวาทขาดหลุดลอยโอ้รักยังคงคอยคอยด้วยใจ ร้อนเรา ดวงใจ ดังมีไฟแผดเผา เข้าพรากรักเราต้องอับเฉา เราสวง ยากนักเหลือที่จะหักใจความรักนี้ชะไหนเกิดกับใคร ก็ห่วง จนตายก็ยังรักแนบสวงใจรักใจห่วงห่วงอะไรให้รักคืน เด็กๆไม่เคยได้ยินร้องเพลงเนี่ยลองไปหาดูว่าเพลงขอรักคืนมันเป็นยังไง ไปเปิดฟังเอานะจ้าเด็กๆ <laughs> ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ